สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะดิฉันจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับแหล่งเรียนรู้อุทยานธรณีโลก ซึ่งอยู่ในเขตของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา แล้วก็แหล่งเรียนรู้นั้นตั้งอยู่ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านในนะคะ แล้วก็มาทำความรู้จักกับเจ้าหน้าที่ค่ะ มาตรงนี้เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะดิฉันก็มาจาก มาทำเกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะซึ่งเลือกอุทยานธรณีโลกมาแล้วก็ ก็เลยได้มาแจ้งให้กับพี่ได้ทราบล่วงหน้าแล้วนะคะ
ครับ ก็
ขอให้แนะนำตัวเองค่ะ
แนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับผมชื่อนายมนศักดิ์ราหินอยู่ฝ่ายนันทนาการและสื่อความหมายธรรมชาตินะครับวันนี้นะครับก็ที่นี่นะณที่นี่ก็คืออุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตราซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้
ค่ะ
ที่หนึ่งนะครับ ที่แหล่งเรียนรู้สำคัญที่หนึ่งในเรื่องเกี่ยวกับ อุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลนะครับซึ่งเราจะ ผนวกเข้ากับทั้งหมดสี่อำเภอด้วยกันที่มีอยู่ในจังหวัดสตูลซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หนึ่งที่นักเรียนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเข้ามาเที่ยวชมที่นี่นะครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะเดี๋ยวจะถามพี่ว่าอยากให้คือประมาณว่าอยากให้เล่าที่มาที่ไปของ แหล่งเรียนรู้อุทยานธรณีโลกว่ามีที่มาที่ไปยังไงแล้วก็วัตถุประสงค์ของการตั้งแหล่งเรียนรู้เนี้ยค่ะ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างค่ะ
ก็คือนะครับสำหรับก็ต้องขอเท้าความนิดนึงนะครับเมื่อก่อนนั้นอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานั้นเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติโดยทั่วไปเกี่ยวกับการอนุรักษ์ไม่ว่าจะเป็นท้องทะเลนะครับอย่างเช่นที่เรามีอยู่ในแผนที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นแผนที่ ที่บ่งบอกถึงว่าเรื่องของการอาณาเขตเรื่องของอาณาเขตรับผิดชอบของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานะครับ รวมทั้งหมด2จังหวัดก็คือจังหวัดสตูลกับจังหวัดตรังแต่ตอนนี้เราเพิ่มมา อีกแหล่งเรียนรู้อีกแหล่งก็คือในเรื่องเกี่ยวกับอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลซึ่งอย่างที่เกริ่นนำไปก่อนเมื่อหน้านี้ว่าเราจะจังหวัดสตูลนั้นจะมีหลักฐานความเป็นมาของอุทยานธรณีโลกนั้น จากการสำรวจของนักวิจัยของกรมธรณีกรมทรัพยากรธรณีวิทยาซึ่งเขาได้มาสำรวจในจังหวัดสตูลนั้นมีอยู่4อำเภอก็คืออำเภอเมืองอำเภอบ้านนังอำเภอทุ่งหว้าและอำเภอละงูนะครับส่วนนี้นะครับส่วนของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรานี้ของเราเนี่ยครับเราจะมีแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญก็คือสะพานข้ามกาลเวลานะครับสะพานข้ามกาลเวลา
อืม
นะครับ จะเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าภูเขาลูกนี้นะครับว่ามันเกิดขึ้นมา แบบไหนนะครับหรือเป็นธรรมชาติธรรมดาธรรมดาแต่จริงๆแล้วนะฮะจากการสำรวจของนักธรณีวิทยานะครับเขาได้สำรวจพบว่า เขาโต๊ะหงายลูกนี้นะครับ ก็คือเป็นภูเขาที่มีความแตกต่าง ห่างกัน100 ล้านกว่าปีนะครับ ซึ่งทางฝั่งนี้นะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นหินทรายแดงนะครับ หินทรายแดงเนี่ยนะครับ ก็อายุ 500 กว่าล้านปีนะครับ แล้วก็ ฝั่งทางนี้เป็นหินขาวดำนะครับ อายุ 400 กว่าล้านปีนะครับ ซึ่งห่างกัน100 กว่าล้านปีนะครับ เราจึงเรียกสะพานนี้ว่าสะพานข้ามกาลเวลาทำไมเราถึงรู้ว่า ข้ามกาลเวลาได้ยังไงครับ ก็คือว่าฝั่งนี้เราเรียนรู้จากฟอสซิลนะครับ เพราะว่าซากดึกดำบรรพ์นั้นเป็นสามารถบ่งบอกถึงว่าความเป็นมานั้นยาวนานสักกี่ร้อยล้านปีนะครับ ฝั่งหินทรายแดงเขาโต๊ะหงายลูกนี้นะครับ เราพบฟอสซิล ไทรโลไบต์หรือแมงดาทะเลนะครับ เลยได้ รู้ทราบและก็ว่าอายุของมัน 500 กว่าล้านปีครับ พอฝั่งนี้เราพบสัตว์ดึกดำบรรพ์ก็คือหมึกทะเลโบราณนอติลอนนะครับ อายุ 400 กว่าล้านปีนะครับ วัตถุประสงค์ที่เราได้จัดตั้งจัดในเรื่องของอุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลนั้น เพราะว่าจังหวัดสตูลเป็นจังหวัดจะให้นักท่องเที่ยวหรือนักเรียนนักศึกษาได้รับทราบในเรื่องของกาลเวลาที่ผ่านพ้นมาหลายล้านปีมาแล้วนะครับ เพราะว่าจังหวัดสตูลเป็นแผ่นดินโบราณนะครับ ซึ่งก่อกำเนิดเกิดมาก่อนที่มนุษย์หรือยุคไดโนเสาร์จะเกิดขึ้น ก็เลยเป็นวัตถุประสงค์เพื่อให้ได้ นักท่องเที่ยวได้รับทราบรับรู้ว่าแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสตูลนั้นมีความหลากหลายทางด้านธรรมชาตินะครับ ทางด้านหลากหลายทางด้านการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตราหรืออุทยานทั้งหมดนะครับ เรามีวัตถุประสงค์ 3 อย่างหลักๆด้วยกันก็คือแหล่งอนุรักษ์นะครับ แหล่งท่องเที่ยวและแหล่งศึกษาวิจัยนะครับ นี่ก็เข้าในวัตถุประสงค์ก็คือแหล่งศึกษาวิจัยด้วยนะครับ ก็คือเราจะรับทราบในเรื่องการเป็นมานะครับ ว่าแสดงว่าเมื่อก่อนนั้นจังหวัดสตูลนะครับ ก็จะมีทะเลนะครับ ทะเล ปกคลุมไปหมดเลยนะครับ ก็คือเป็นเมืองทะเลนะครับ เป็นเมืองใต้น้ำมาก่อนนะครับ แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกทำให้ น้ำทะเลได้หายออกไปนะครับ แล้วก็จะโผล่หินยุคนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวของแผ่นเปลือกโลกในระดับหนึ่งทำให้ หินก้อนนี้ได้พลิกขึ้นมานะครับ ก็ทับเส้นนะครับ เป็นเส้นขนาดตรงนี้นะครับ ก็เป็นในแนวลาดเอียงทำให้ สองหินเนี้ยครับที่อยู่ใกล้กันเนี้ยมันแยกออกจาก ในเรื่องของความห่างระหว่างปีนะครับที่มันเกิดขึ้นเพราะและเราจะมีจุดแบ่งอีกที่หนึ่งก็คือเกาะลีดีนะครับเกาะลีดีนะฮะ แหล่งเรียนรู้เกาะลีดีก็เป็นห้องเรียนธรรมชาติ ซึ่งมีความหลากหลายเช่นกัน และก็ นักธรณีวิทยาได้ไปสำรวจและวิจัยดูแล้วว่าที่นี่เป็นยุคสุดท้ายของมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับนะทั้งหมดนี้นะครับก็อยู่ในมหายุคพาลีโอโซอิกนะครับ ในมหายุคพาลีโอโซอิกนี้มีทั้งหมด 6 ยุคด้วยกันนะครับ ก็จะมีแคมเบรียน ออโดวิเชียนไซลูเรียน ดีโวเนียนนะครับ คาร์บอนิเฟอรัสและก็เพอร์เมียนนะครับซึ่งทั้ง6ยุคนี้มันจะเป็นมหายุคอีกทีหนึ่งเขาเรียกว่ามหายุคพาลีโอโซอิกซึ่งยังไม่มีก่อกำเนิดเป็นมนุษย์และไดโนเสาร์แต่พอพ้นจาก6ยุคนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Jurassic Park หรือ Jurassic World นะครับนั่นคือวัตถุประสงค์ที่เราอยากจะให้นักท่องเที่ยวได้รับทราบและก็นักศึกษาได้มาค้นคว้าศึกษาวิจัยนะครับแล้วก็ ความเป็นมาในเรื่องของ การกำเนิดโลกว่าแสดงว่าสตูลบ้านเรานั้นเป็นแหล่ง แผ่นดินโบราณที่ก่อกำเนิดขึ้นมาก่อน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 7% ในการก่อกำเนิดโลกก็คือจังหวัดสตูลนั้นเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ เป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ไปก็อยากจะให้พี่ช่วยพูดถึงประโยชน์ของการตั้งแหล่งเรียนรู้อุทยานธรณีโลกเนี่ยค่ะว่า มันมีประโยชน์ยังไงบ้างค่ะ
นะครับก็ประโยชน์ที่ได้รับเต็มๆเลยนะครับที่เราได้เต็มๆก็คือแหล่งเรียนรู้อุทยานธรณีโลกจังหวัดสตูลนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่หนึ่งที่ เป็นสถานีหนึ่งที่นักเรียนนักศึกษานะครับได้เข้ามาเรียนรู้นะครับได้เข้ามารับทราบว่าที่นี่มันเป็นมาอย่างไรและก็ทำไมเขาถึงเรียกว่าสะพานข้ามกาลเวลาและนั่นคือเราจะเล่าในเรื่องของที่มาที่ไปให้นักเรียนได้รับทราบให้เขาได้รู้ว่าประโยชน์ของที่นี่นะครับของอุทยานธรณีโลกของบ้านเราเนี่ยของจังหวัดสตูลเนี่ยของอำเภอละงูเนี่ยครับว่ามันมีที่มาอย่างไรนะครับและก็มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับนักเรียนเขาจะ ถามหลายๆครั้งนะครับว่าเอ๊ะทำไมที่นี่เมื่อก่อนเราเคยมาแล้วแต่เราไม่ได้สังเกตนะครับแต่พอมาเรียนรู้จริงๆนักเรียนก็ได้รับทราบเขาจะร้องออกทันทีเลยว่าอ๋อเพราะว่าหินมันมีความแตกต่างกันนะครับแค่เห็นหินสีแดงนะครับเขาก็บางคนก็สงสัยอยู่แล้วว่าทำไมหินมันไม่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถสื่อให้กับเด็กโดยการผ่านทั้งบทเพลงและก็บทกิจกรรมเกมนะครับและก็แหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถเดินเทรลตามสะพานข้ามกาลเวลาได้นะครับเราจะเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นชั้นประถมมัธยมนะครับหรือมหาวิทยาลัยนะครับเราก็สามารถสื่อตรงนี้ให้กับนักเรียนได้รับทราบถึงข้อมูลความเป็นมาเป็นไปได้ว่าทั้งหมดนี้ครับเกิดขึ้นมาโดยการสำรวจของกรมธรณีวิทยาซึ่งน้องๆก็จะเอาความรู้นี้ครับเป็นแหล่งศึกษาต่อไปเพื่อใครที่ ได้รู้ได้เขาเรียกว่าได้ประชาสัมพันธ์ให้กับคนข้างนอกได้รับทราบนะครับและเราก็จะมีโครงการหลายโครงการเพื่อนักเรียนนักศึกษาอย่างเช่นโครงการมัคคุเทศก์น้อยนะครับจากโรงเรียนกำแพงวิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นอนุบาลละงูโรงเรียนอนุบาลละงูโรงเรียนละงูพิทยาคมหรือโรงเรียนที่อยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตราครับก็เป็นแหล่งเรียนรู้ชั้นดีหรือเป็นห้องเรียนธรรมชาติที่ทุกคนสามารถมาศึกษามาเล่าเรียนกันได้ที่นี่ได้ตลอดทั้งปีครับ
ก็ขอขอบคุณนะคะที่ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับอุทยานธรณีโลกในวันนี้ค่ะ แล้วก็ต้องขอตัวไปเดินชมสะพานข้ามกาลเวลาที่แจ้งมาเมื่อกี้นะคะว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ
Back to Opus แล้วก็ อย่างตัวไลท์ ตีหล่อ นี่คืออย่ารีบเลยเป็นลักษณะ สบาย <laughs> โอเค เอาได้ละ มาเข้าสู่สะพานข้ามกาลเวลากันค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ยุคคอร์โดวิเชียน Welcome to Ordovician Period นี่อุทยานแห่งชาตินะคะอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเภตรา มาค่ะสะพานข้ามกาลเวลา ค่ะพาเพื่อนๆมาดูนะคะเมื่อกี้ที่ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกนะคะ เรื่องของหินสองยุคค่ะ ระหว่างฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะคะมีความแตกต่างกันนะคะ ตรงนี้หน่อยเธอ เนี่ยขีดข้ามกาลเวลาเป็นบริเวณที่พบรอยสัมผัสของหินสองยุคนะคะ คือหินทรายสีแดงยุคแคมเบรียนอายุประมาณ 541 ล้านปีและหินปูนยุค ออโดวิเชียนนะคะ จากที่เจ้าหน้าที่เขาได้อธิบายลงมาเมื่อกี้นะคะ อยาก จะมาดู ถ้าได้มาดูด้วยตัวเองก็จะเห็นถึงความสวยงาม เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะ มีเขาเรียกดูสัมผัสธรรมชาติ แต่ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วนะคะ ค่ะ บ๊ายบาย